สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEGO จีน LOVER วันนี้ มาอยู่กับ เซต ฮีโร่นะ ฮีโร่
เลโก้ ดี ไอ วาย
อืมเป็น
เลโก้จากร้าน ดี ไอ วาย
อืมเลโก้เป็นซีรีส์เลโก้จากร้าน ดี ไอ วาย ถ้า มันจะมาเพิ่มแล้วก็จะซื้อทุกตัวที่มันมาเลย
<laughs>
<laughs>
แต่นี่เป็นตัวที่เท่าไหร่ละ
ตัวที่สามแล้ว
โอเค
งั้น ถ้าทุกคนอยากดูคลิปแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์มาจะได้มีกำลังใจนะ แต่ว่า
ตอนนี้นะ
มาเดี๋ยวเราจะมา
ก่อนนี้เราจะไปแกะแกะแล้วเราแยกเบรกกันก่อนนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่า เอ โอเค โอ้ มีคู่มือ รู้สึกว่าจะทำยากมาก โอ้ทำยากมาก โอ้ทุกคนถุงเดียวแบบจุกๆเลยนะทุกคนนี่ถุงเดียวจุก
บิกกี่ชิ้น
ๆบิก เออเจ็ดสิบสองบิกความยากระดับสองดาว เหมือนเดิมนะ
อืม เจ็ดสิบบิกเจ็ดสิบสองชิ้น สีดำล้วนเลย ตายตายแน่แน่
ต่อผิดก็คือตัวประหลาดตัวประหลาดพี่น้อง
อืม
เออตอนตอนนี้ แล้วน่าจะ
กล่องอะ
แล้วน่าจะแยกพื้นที่นะแบบ สถานที่ทำเบเบกับทำเลโก้เนี่ย
ไม่ไม่มีโต๊ะแยกแล้วโต๊ะเต็มหมดแล้ว
อ่ะเหรอ
อืม
นี่นี่นี่อ่ะนี่นะ หยุดคลิปก่อนไหม อ่ะสติกเกอร์
อืมเอาเทใส่นี้
ให้หมดเลย
อืม
โอเคตอนนี้ผ่านไปห้า step นะ
ใครเสียบปลั๊กไฟนี่จะต้องเสียบเองเหรอ
ใช้ตัวเองใช้ตัวเอง
ไม่กลัวช็อตเหรอ
ไม่กลัว
อืม
นี่นะผ่านไป step ที่ห้า ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็ได้สัตว์สี่ขามาแล้ว
แต่สีขามันตัวอะไรไม่รู้ดูไม่ออกไง
<laughs> สัตว์สี่ขา
สีขา
มันเป็นเอเลี่ยนทำแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จก็ได้เป็นสัตว์สี่ขา
อืมตัวดำเมื่อมเลยมีแต่สีดำนะบิกบ้าโอ้โห
เออมีแต่สีดำ
โอเค
มันไม่เหมือนกับตัวก่อนๆที่เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแดงล้วนอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้เป็นซีรีส์รอบที่สอง
อืม
ซีรีส์รอบแรกอ่ะมันอยู่ในห้องชาโต้มันอยู่ในห้องนอน
อืม อืม โอเค
ขี้เกียจเอามา
ต่อต่อ step ต่อไปให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวมันนะ อุ้ย แป๊บนึง วันตอนเนี้ยเราก็ต่อมาถึง step สุดท้าย นี่นะ แล้วเราก็ต่อเสร็จแล้วนะเก้า step อืม
อืมอธิบายที่ตัวอะไร
แต่ เป็นเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดเหมือน ถ้าแบบ ดูจากพื้นหลังแล้วน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดเฝ้าถ้ำเหมือนแบบ มีสินทรัพย์อะไรดี แบบ
มัวไปนั่น
มีสินทรัพย์อะไร มีค่าแล้วก็ถ้าคนจะเข้าไปเอาต้องผ่านศพไอ้นี่ไปได้ก่อน
อืมมันไม่ใช่หรอกมันเหมือนตัวปรสิต เหมือนตัวปรสิต คล้ายๆพวกเวนอมอ่ะ อืม ใช่ไหม
ไปน้องไหนอ่ะไอ้นี่เหรอ
อืม
นี่เพื่อนมันมาแล้ว
อืม
เพื่อนมันมา
มันเป็นตัวปรสิตรวมมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
เพื่อนมันมาแล้ว
อ่าก็ดูจากตรงนี้ก็จะมี ส่วนหัวนะ ซึ่งเหมือนกับเอเลี่ยนอยู่แล้วล่ะอืมดูสิแล้วก็มี
โอ้ โหหัวมันชัดเลย
มีหนามแหลมด้านหลังนะ
มันมีเถาวัลย์อะไรติดอ่ะ
ไม่ใช่หนามแหลม หนามแหลม
แต่ อืม
หนามแหลมแบบ เอเลี่ยนนั่นแหละครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ขาก็จะมีหนามแหลมด้วย แล้วก็ทั้งตัวมันก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ
อืม แต่ว่ามันมีหางที่ที่ที่
และหางนี้ก็
ที่ผมชอบที่สุดก็คือหางนี่แหละครับเพราะว่า อ่ะ อ่ะเอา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 ตัวเลโก้ออกไปก่อน ดูดู step กันต่อหาง นี่นะ คือมันต่อเพลินมากเลยทุกคน แบบ นั่งต่อยาวยาวแบบให้ยาวเท่าบ้านได้ทั้งวันเลยเพลินมากเลย
อืมนี่มันเวอร์เวอร์ละโอเคก็ส่วนหางนี่ก็ขยับได้นะ ส่วน
ไม่มันขยับแบบนี้ได้ด้วย ส่วนหางก็จะมี
อืม เดี๋ยวไปตัดเองไม่เป็นไร
เป็นขยับได้แบบนี้นะ
อืม
ขยับได้แบบนี้ มันขยับได้ทุกส่วนเพราะว่า อ๋อผมรู้แล้วทำไมตรงเนี้ยเขาใช้มันเหลี่ยมเหลี่ยมเขาใช้กลมๆไม่งั้นมันจะขยับกระดุกกระดิกแบบนี้ไม่ได้ ถ้ามันเป็นเหลี่ยมมันจะขยับไม่ได้แต่เนี้ยมันกลมอ่ะมันอุ้ยอืมนี่นะ ก็ ถือว่า หุ่นตัวนี้ความสวยก็ จะพูดยังไงดี อย่างน้อยก็สวยกว่าตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าเยอะเลย อืม เนี่ยมันตัวตัวที่สองไอ้ตัวเนี้ยมันดูต่ำไปใช่ไหม ตัวเนี้ยเริ่มมีแบบ ความผอมไม่ไม่ได้ตัวใหญ่เกินไปจนยืนยากแบบนี้ อืม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล่องนี้เองเนี่ย มันไม่มีชิ้นส่วนผิดเลย แต่แต่กล่องที่สองก็ไม่มีเลยนะ เอองั้นสำหรับวันนี้ก็ขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนคลิปหน้า โอเคนะ โอเค